พร้อมครับ มา น้ำโคตรลึกเลย โอ้หลุดพอดีเลย ตอนแห้วแล้ว <laughs> มาแล้ว โอ้ชนชน <laughs> ตาย ไงโดนเลย แน่นอน ไม่มีสวิงด้วย กินไมโครพี่ ไมโครกี่กรัม ห้ากรัมก็น่าพอได้มั้ง สีอะไรพี่ หลุดโอ้ เย้ย กินไมโครจริงด้วย แม่งดูดเข้าไปเลยอ่ะมันกินเบามากเลย โคตรเบาอ่ะ แทบเมื่อกี้โคตร แทบไม่รู้อ่ะ นี่ผมว่าจะใช้กระดิ่งมีเสียงอ่ะ หลุดไปแม่งกินวัดไม่อยู่
กี่ตัวแล้วครับ
น้ำแม่งลึก
แค่นี้มา
ได้สองหลุดหนึ่งน้ำ
โอ้สองสองแล้วเงียบยาวเลย
หลุดไม่นับครับ
หลุดหลุดไปตัวหนึ่ง
หลุดเขาไม่เอามาคุยกันครับ
น้ำอ่ะ
อ้าว
อืมอืมอืมสามหลุดอือ
ตายเลยไม่ต้องไม่ต้อง
คอมคอมอยู่คอมอยู่
มันหลุดไปตัวหนึ่ง
แซวไม่ได้เลย
แซวไม่ได้ เดี๋ยวแม่ฟังเอาก็ได้มั้ง
ต้องสวิงนะ
เข้าคอน่าจะเข้าคอตัวนี้
ปล่อยแล้ว แค่นิ้วสวิงไม่ต้องเดี๋ยวปล่อยแล้ว
ใช่ใช่แล้วอ่ะโทษทีโทษที ลง
ไม่เป็นไรพี่เป็น
เลยเลยนะ มิดคอ
ใช่
อืม ไมโคร
ดีใหญ่
วนวนรอบ
อ่า
เกี่ยวตูดกระชังช้อนช้อนช้อนตูดกระชัง ช้อนไปเลยช้อนไปเลยช้อนไปเลย
ปลาปลาผมเบ้าอยู่กับช้างผมอะ
อย่ามันหลุด โอเค
หยุดมา
ยกกระชังขึ้นมาเลยเฮ้ย
ถอนก่อนถอนก่อน
ถอนกัน
ปลาผมเบ้า
<laughs> รอดปลาเก็บแล้ว สายสวยงามของ Fishing เอ็น ซี ยังไงเหยื่อ
ใช้ปลายางก็อย่าง ไม่ได้ ปลายางตัวใหญ่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้กินไมโคร
ปลาใช้สวยนะ
ติดเบ็ดล่างด้วย
โลสองโลสามก็มี ให้นิวไปยกตามตอน่ะ ไม่มีใครยกเลย
ไปมีคนยกแล้ว เงียบกริบ พี่แชมป์ก็อยู่หัวบอ
ผม พักแล้ว
ได้กี่ตัวไม่รู้ ว้ายผอมแท้ตัวนี้ พี่ทำไมปลาสองตัวเอง <laughs> ทำไมปลาพี่มีแค่สองตัว
โอ้ยเรื่อยๆ แค่ไหนแค่นั้น
<laughs>
ผมเน้นได้ไม่เน้นปล่อย
ไม่ได้ไม่เล่นปล่อย <laughs> เอาแล้ว
ดีนะพกมา
ตีสุดสายเลย
ฝั่งนู้นกินไมโคร
มันก็กินทุกอย่างอ่ะเท่าที่เห็นเนี่ย
ที่กินดีๆไมโครหางนอนอะไรครับ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เป็นระยะห่างดิ
เว้นระยะห่าง
เออเป็นทุกอย่างยกเว้นกินเรา
ให้มันตกพื้นเลยแล้วก็ดืด
อ๋อเดทอ่ะ
ผมเอากระดี่มีเสียงด้วย
ดืดบ้างแล้วก็กรอบบ้าง
ผมเหนือผมต้องเอากระดี่มีเสียง
โอ้ยผมนะพดซ้ายพดขวา
<laughs> ดีตัวเลย
แล้วก็ดียักษ์เลย ไอ้โดดไอ้โดด
นิ้วฟังนู้นกันไมโคร เฮียกัดจริงวะ
ฝั่งนู้นกัดไมโครครับ
กัดจริง
โดนไหม
นี่ไง เฮ้ย อุ้ยหลุด คุยอะไรกันวะเฮ้ยพวกมึงคุยอะไรกันนะ พวกมึงคุยอะไรกันครับ เฮียหลุด เฮ้ยพวกมึงอะไรกันเฮ้ยนี่สัตว์ ขายต่อห้าร้อย เฮียหลุดเฉยเลย
อดีตกดียักษ์
<laughs>
เริ่มไม่ใช่ละมึงเล่นอะไรกันครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้รู้สึกสองตัว
นี่ไงโดนแล้วนี่ไงกินกระดี่เอาหลุดโอ้โห
เขาต่อย
โอ้ย แม่กินกระดี่
ไม่รู้หยิบนี่อะไรวะบอกอันนี้เราไม่เขียวเขียวใหญ่ๆไอ้แดง
โอ้ยหลุด
กูก็มีกันนี่อ่ะแต่กูไม่มีตัว